G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และนัก Overclocker เลือกใช้
สวัสดีครับ พบกับ OverclockZone ที วี Season สองนะครับ วันนี้ก็มากับอุปกรณ์สำหรับนัก Overclocker อีกอันหนึ่งนะครับ หรือว่าชุด Water Cooling นั่นเอง วันนี้จะเป็นจากทางค่าย Thermaltake นะครับ ในโมเดลอันนี้เลย Water สามจุดศูนย์ Ultimate นะครับ ซึ่งถือว่าเป็น Water Cooling แบบปิดหนึ่งในตัวท็อปๆของทาง Thermaltake เลยนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเองพาไปดูครับ ก่อนอื่นเรามาดูกล่องกันก่อนนะครับ กล่องก็แน่นอนนะครับ มีรูปหม้อน้ำอยู่โลโก้ Thermaltake และชื่อรุ่น Water สามจุดศูนย์ Ultimate นะครับ สามจุดศูนย์ ในที่นี้ก็ตามที่ผมเข้าใจนะครับ น่าจะหมายความว่าหม้อน้ำสามตอนนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านหลังกล่องกล้องโฟกัสได้นะครับ อันนี้เอ่อคือจะมีบอกพวกฟีเจอร์ของมันว่าชุดน้ำชุดนี้มีอะไรพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นอธิบายว่าเป็นหม้อน้ำเอ้ยบล็อกบล็อกน้ำแบบทองแดงนะครับ มีรูปทรงกลมแล้วก็ Radiator หรือว่าหม้อน้ำประสิทธิภาพสูง พัดลม สาม ตัวนะครับ ที่เรียกว่า powerful cooling fan หรือว่าพัดลมที่ทรงพลังนั่นแหละครับ ที่เขาแปลกันตรงๆ แล้วก็มีบอกว่า support socket อะไรบ้างตรงนี้นะครับ ดูเอา แล้วก็เมื่อตรงนี้จะมีบอกเทียบประสิทธิภาพกับ Intel Stock Cooler นะครับ หรือว่า sink เดิมที่มาจากโรงงานนั่นเอง จะเห็นว่ามันต่างกันเยอะมากนะครับ sink เดิมจะร้อนกว่าเยอะ ส่วนจะจริงไม่จริงนั้น เดี๋ยวเทปนี้ผมมี test ให้ดู มาดู bundle นะครับว่าในอันนี้มีอะไรให้มาบ้าง ก่อนอื่นเลยอ๋อตรงนี้ไม่ใช่ bundle นะครับ อันนี้จะเป็นตัวหม้อน้ำเอง ซึ่งติดมาทั้งหมด เดี๋ยวผมแยกก่อน อย่างแรกนะครับ อันนี้จะเป็นคู่มือการประกอบนะครับของฝั่ง Intel อ่าใช่ครับ มีรายละเอียดว่ามีน็อตมาให้กี่ตัว อันไหนไว้ต่อยังไงตรงไหนครับ ดูดีๆ ก็น่าจะจำเป็นนะครับ เพราะชุดน้ำแต่ละตัวประกอบไม่เหมือนกัน อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ เป็นพวก bracket ที่ไว้ใส่หลังบอร์ด หรือว่าตัวขายึดนั่นแหละครับ อันนี้จะเป็นคู่มือคร่าวๆนะครับ หรือว่าเป็น warranty policy ก็คือคู่มือการรับประกันนั่นแหละครับ ต่อมาอันนี้พัดลมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมอธิบายตัวพัดลมให้ดูอย่างละเอียดอีกรอบหนึ่ง มีมาให้ทั้งหมด สาม ตัว หนึ่ง สอง ครับ และตัวที่สามนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูตัวหม้อน้ำกันก่อนนะครับ หรือว่า Radiator นั่นเอง จะเห็นว่าเป็นหม้อน้ำแบบ สาม ตอนนะครับ วัสดุเป็น Aluminum ไม่หนาไม่บางมาก ดูข้างๆ เท่าที่ผมไล่ๆดูก็ไม่มี fill port มาให้นะครับ ก็คือเป็นชุดน้ำระบบปิดอย่างแท้จริง จะไม่มีช่องเติมน้ำหรืออะไรมาเลยนะฮะ ความยาวนะครับตรงนี้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เซนนะครับ ตัวขนาดของอันนี้นะครับหม้อน้ำใน ด้านกว้างจะเป็น สิบสอง เซนนะครับก็คือใส่หม้อน้ำ สิบสอง เซนได้พอดีนะครับทั้งหมด สาม ตัวหรือว่า Water สามจุดศูนย์ นั่นเองนะครับต่อมาเดี๋ยวผมให้ดูตัวบล็อกน้ำและปั๊มนะครับตัวบล็อกน้ำนะครับของทาง Thermaltake ตัวนี้จะมีปั๊มมาให้ด้วยนะครับโดยที่ปั๊มนี้จะมีรอบการทำงานอยู่ที่ สามพันหกร้อย รอบบวกลบ หนึ่งร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับอันนี้วัสดุจะเป็นทองแดง ซึ่งมี Thermal Paste หรือว่าซิลิโคนทาแปะมาให้อยู่แล้วแหละ อ่ะอย่าไปแกะดีกว่าเดี๋ยวแกะตอนใช้เลยทีเดียว ก็อันนี้นะครับจะมีสายพัดลมออกมาด้วยสายนี้ก็คือสาย power input ของตัวปั๊มนั่นเอง พัดลมนะครับจะเป็นพัดลมขนาด สิบสอง เซนนะครับที่ให้มาในกล่องหรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลนั่นเองจะเป็นจากทาง Thermaltake เองเพราะว่าเจ้านี้ก็รู้กันอยู่แล้วนะครับเรื่อง Cooling พัดลมเขาผลิตเองอันนี้จะเป็นแบบ ดี ซี brushless สิบสอง โวลต์ ศูนย์จุดสามแปด แอมป์นะครับ โดยที่มีรอบการทำงาน หนึ่งพัน ถึง สองพัน รอบมีลมอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ซี เอฟ เอ็ม นะครับสามารถทำลมได้พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ power input จะเป็นแบบ สี่ pin เพราะฉะนั้นมันสามารถปรับรอบเพิ่มหรือลงได้ตามลักษณะการทำงานของมันเองครับต่อมานะครับก่อนอื่นเราต้องมาใส่แผ่น backplate ก่อนซึ่ง backplate อันนี้จะเป็น universal นะครับของ Intel หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งห้าหก นะครับตรงนี้ปรับแค่นี้เลย จะเห็นว่ามีขาเลื่อนอ่านี่พอ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ เราก็อยู่ในสุดเสร็จแล้วก็ ใส่เข้าไปนะครับตามรูขา ซี พี ยู ตรงนี้เลย อันนี้นะครับต่อมาเมื่อประกอบ backplate เสร็จแล้วเราต้อง นี่เลยใส่ขาล็อกตัว ซี พี ยู นะครับจะเห็นว่ามีแง่งอยู่ เราก็ต้องใส่เข้าไปตรงนี้แล้วก็บิดให้เข้าร่องตรงนี้นะครับจะเห็นว่า Thermal Paste หรือว่าซิลิโคนนั้นทามาให้อยู่แล้วนะครับจะไม่ใช่ซิลิโคนเหลวเหมือนพวกซิลิโคนตามหลอดนะครับแต่อันนี้จะเป็นเหมือนซิลิโคนค่อนข้างแห้งนะครับที่ติดมาให้อยู่แล้วลองดู layer ดีๆอ่าอันนี้ต่อมาเสร็จแล้วแล้วก็ทำการวางลงไปจัดทิศทางให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ เมื่อประกบตัว ซี พี ยู เสร็จแล้วนะครับแล้วก็นี่มาขันน็อต ยังไม่ต้องแน่นมากนะครับ ขันเป็นแนวทะแยงอย่างนี้จะดีกว่า เพื่อให้น้ำหนักลง balance กันนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของไอ้ Waterblock ตัวนี้นะครับเพราะมันเป็นวงกลมและ เจ้าขายึดเนี่ยมันสามารถหมุนได้หลายด้านนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ได้จำเป็นจะต้องวางแค่สี่ด้านนะครับเราสามารถหมุนให้มันเอียงหรืออะไรก็ได้นะครับอันนี้ก็คือข้อดีของชุดน้ำชุดนี้ ใส่น็อตให้ครบก่อนครับ ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับจะเห็นว่านี่เลยเราใช้โปรแกรม ไอ ดี เอ หกสิบสี่ Extreme กับ System เดิมนะครับก็คือที่ให้ขึ้นตรงนี้นะครับ Core เซเว่น สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ เค Overclock ไปที่ สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์ โดยใช้ไฟ V-Core ที่ หนึ่งจุดสอง โวลต์นะครับ แรม แปด กิกะ จากทางทีมบัส สองหนึ่งสาม สาม อันนี้เลย ตอนนี้จะเห็นว่าอุณหภูมิ ซี พี ยู เรา idle อยู่ที่ ยี่สิบแปด องศา ซึ่งห้องเราเปิดแอร์ประมาณ ยี่สิบห้า องศา เวลาประมาณบ่ายสามแก่ๆนะครับ ก็ถือว่าข้างนอกแดดไม่แรงมาก แต่ว่าภายในก็แอร์ค่อนข้างปกตินะครับ ค่อนข้างเย็นได้รับได้อยู่นะครับ จะเห็นว่า ยี่สิบแปด โดยที่มีคอหนึ่ง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเซ็นเซอร์เพี้ยนหรือเปล่านะครับ แต่ว่าทุก test ที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะกด full load ให้ดู ซี พี ยู โดดไปที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิขึ้นไปที่ ห้าสิบ แล้ว ห้าสิบเอ็ด เราก็ full load มาเกือบ สิบสาม นาทีแล้วนะครับ จะเห็นว่าอุณหภูมิ ซี พี ยู นิ่งอยู่ที่ ห้าสิบสี่ องศานะครับ สวิงอยู่ที่ ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ นะครับ ตรงนี้ผมพูดได้เลยว่าชุดน้ำชุดนี้ถือว่าโคตรเย็นเลยนะครับ ครับ เมื่อกี้ผล test ที่เห็นนะฮะ จะเป็นผล test ของแบบพัดลมเป่าเข้านะครับ ทั้งสามตัว ตอนนี้จะเป็นแบบพัดลมดูดออกบ้างนะครับ จะเห็นว่ามีความแตกต่างกันนะครับ ตรงที่หน้าตา แต่ว่าอันนี้เรามาดูผล test กันว่ามันจะต่างกันจริงไหมนะครับ กับดูดเข้าและเป่าออก กด start ครับ idle อยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศานะครับ ตรงนี้ full load เลย ผล test ของแบบเป่าออกนะครับ จะเห็นว่าอยู่ที่ ห้าสิบสอง องศานะครับ ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ สวิงเช่นเดียวกันนะครับ บริเวณนี้จะเห็น ก็คือผมสรุปว่าไม่ต่างนะครับ ดูดเข้ากับเป่าออกกับหม้อน้ำตัวนี้ก็ยังไงก็ถือว่ายังเป็นตัวที่เย็นมากๆอยู่นะครับ เพราะว่าตัวนี้ V-Core หนึ่งจุดสอง นะครับ ไอ เซเว่น ตัวนี้ถือว่าเป็น ซี พี ยู ที่ร้อนมากนะครับ sink ลมอาจจะมีแตะ แปดสิบ ได้ ต่อมานะครับจะเป็นการ test เสียงหน่วยเป็นเดซิเบลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์วัดนะครับ sound meter ของเรา โดยที่เดี๋ยวผมจะเงียบนะครับ ตอนนี้ในห้องเราปิดแอร์แล้ว กดเปิดเลยครับเสียงจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่าเดซิเบลเท่านั้นนะครับ ก็จะเห็นไปแล้วนะครับ ผล test ของ Thermaltake Water สามจุดศูนย์ Ultimate นะครับ จะเห็นว่ามันเย็นมากเลยนะครับ ดูจากอุณหภูมิผล test เมื่อกี้แล้ว แล้วก็เรื่องเสียงนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ไม่ดังจนเกินไป แต่ก็พอมีเสียงให้ได้ยินบ้างนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณทางบริษัท Thermaltake ด้วยนะครับ ที่จะส่งชุดน้ำชุดนี้มาให้ในทดสอบ ยังไงวันนี้อิงและทีมงาน OverclockZone ที วี ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่ในโสดหน้า สวัสดีครับติดตามอิงและรายการ OverclockZone ที วี ว่าจะมีฮาร์ดแวร์อะไรเจ๋งๆ มานำเสนอเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ